เฮ้ย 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 ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โหมันหนีต่อ มันหนีต่อ โอ้โหมันหนีต่อ มันหนีต่อ โอ้ไปตามเขาอีกโอ้ยตามสามซ้อน สามซ้อนแล้วสามซ้อนแล้ว สามซ้อนแล้วโอ้มันไปต่อโอ้ไปต่อเลยขูดรถเข้าไปเลยโอ้โห โอ้โหเร็วเร็วเร็วตำรวจแล้วเร็วเร็วเร็ว ยิงบนเนาะยิงบนเนาะ เฮ้ยเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมันสิถอยมันสิถอย มันสิถอยมันสิถอย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป ไปที่ไปที่ มันสิถอยมันสิถอยไอ้ ไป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  โอ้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 ไปไป เฮ้ยไปไปหนีมีสู บังแล้วบังแล้ว บังแล้วบังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันยังมันยังบ่นะโอ้ โอ้โหโอ้ตีแล้วตีกันแล้วตีกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้องรีบต้องรีบก่อน เฮ้ยเฮ้ย เอาเสี่ยงกันไปบ่วะ เสี่ยงไปบ่วะ โอ้ยต้องลบต้องลบ โอ้มันบ่บ่ยอม มันบ่ยอมบ่ยอม มันยังบ่ยอม มันยังบ่ยอมยังบ่ยอม โอ้โหยฟอดใหม่ๆมันบ่ยอมโอ้โห เฮ้ย มันบ่ โอ้ยยังกันแล้วยังกันแล้ว มันต่ำบักหลายคันเลย โอ้ มันบ่ยอมโอ้มันโอ้ โอ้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 ตีแล้วโอ้ โอ้โอ้ล็อกเลย จริงจริง โอ้มันบ่ยอม มันบ่ยอมโอ้โอ้ลุมแล้วลุมแล้วโอ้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  โอ้ โอ้ ล็อกเลยล็อกเลย โอ้ โอ้สอง สอง โอ้ยใหม่ๆรถใหม่ๆ แม่งยังบ่แกะถุงยางซ้ำ ໂອ້ ຜິດກົດໝາຍບໍ່ຈັກ ໂອ້ ໂອ້ ມັນກໍບໍ່ຍອມ ມັນກໍບໍ່ຍອມ ໂອ້ ສອງຄົນ ສອງຄົນ ໂອ້ຍ ລົດໃໝ່ໆ ເອົ້າ ຖົງຢາງບໍ່ໄດ້ແກະ ເສຍດາຍເດ້ ໂອ້ ລົດກໍຕິດບັກຫຼາຍ ຕອນເຊົ້າເນາະ ລົດຕິດ ຕາຍ.